ที่นี่สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ระบบ FM Stereo Multiplex ความถี่ 89.5 เมกะเฮิรตซ์ส่งกระจายเสียงจากอาคารเลขที่ 214-216 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร
ถึงเวลาคุยกันให้สนั่นเมือง กับรายการรอบบ้านเรา Talk of the Town รอบบ้านเรา Talk of the Town สารพันเรื่องราวรอบบ้านที่อยากให้คุณได้ติดตาม คุยกันทุกวันอังคาร เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการรอบบ้านเรา Talk of the Town คุยกันสนั่นเมืองนะคะซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4:30 น.ถึงคลื่น FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีกันค่ะ วันนี้จิรสุขนำเรื่องราวเกี่ยวกับลอยกระทงสายจังหวัดตาก 2565 ว่ามีรายละเอียดกันอย่างไรกันบ้างมานำเสนอกันพอสังเขปค่ะ ท่านผู้ฟังคะงานลอยกระทงสายไหลประทีปเทศกาลรื่นเริงที่ไม่ลองไปคงไม่รู้ วันลอยกระทงเป็นอีกหนึ่งเทศกาลรื่นเริงช่วงปลายปีที่ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติโดยเทศกาลลอยกระทงตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน12ของทุกปีและสำหรับในปีนี้ซึ่งตรงกับวันที่8พฤศจิกายน 2565 นอกจากมีการลอยกระทงกันในแม่น้ำเพื่อขอขมาพระแม่คงคากันแล้วในแต่ละพื้นที่ของไทยนั้นยังมีกิจกรรม วันลอยกระทงที่แตกต่างกันออกไป ตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นและในโอกาสนี้ค่ะทางรายการของเราขอพาท่านผู้ฟังทุกท่านไปเที่ยวงานลอยกระทงสายจังหวัดตาก 2565 กันนะคะส่วนงานลอยกระทงสายจัดกันวันไหนมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ มาทำความรู้จักกับประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงที่จังหวัดตากกันสักนิดนะคะว่างานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวงจังหวัดตากประจำปี 2565 ซึ่งมีการจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 5-8 พฤศจิกายน ณ ริมสายธารลานกระทงสาย เชิงสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีจังหวัดตาก โดยภายในงานประชาชนจะได้พบกับภาพกระทงกะลาจุดเทียนส่องสว่างเรียงทอดกันไปเป็นสายตามแนวร่องน้ำลึกที่เกิดจากสันทรายใต้แม่น้ำปิงตามธรรมชาติ ซึ่งนี่ก็เป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานของชาวตาก และในส่วน ของประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวงนั้นก็มีความน่าสนใจไม่น้อยทีเดียวนะคะ แต่ว่าขออนุญาตมากันที่งานประเพณีลอยกระทงสายว่ามีความสำคัญกันอย่างไรบ้างค่ะ ท่านผู้ฟังคะวิถีชีวิตของชาวตากส่วนใหญ่นั้นก็มีความผูกพันกับสายน้ำค่อนข้างมาก เนื่องจากว่าอาศัยอยู่ริมแม่น้ำปิงกันมาอย่างยาวนานทำให้งานประเพณีลอยกระทงสายเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อชาวเมืองตาก เพราะว่านอกจากจะเป็นการแสดงความเคารพต่อสายน้ำซึ่งก็ยังเป็นการสร้างจิตสำนึกและความหวงแหนแม่น้ำให้กับลูกหลาน ส่วนปัจจัยที่ทำให้งานประเพณีลอยกระทงสายจังหวัดตากมีความแตกต่างจากงานประเพณีลอยกระทงสุโขทัยหรือว่าลอยกระทงเชียงใหม่ เพราะว่าส่วนประกอบของกระทงนั้นทำมาจากกะลามะพร้าวนั่นเองค่ะ ดังนั้นพอใกล้ถึงเทศกาลลอยกระทงชาวเมืองตากก็จะนำกระทงกะลามาขัดจนสะอาด ตกแต่งลวดลายสวยงาม ภายในกะลาก็ใส่ด้ายดิบที่ฟั่นเป็นรูปตีนกาไว้ด้วยตามตำนานเรื่องพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก่อนที่จะนำไปลอยในแม่น้ำปิงทำให้เกิดเป็นภาพกระทงกะลาส่องสว่างเรียงทอดกันไปเป็นสายตามแนวร่องน้ำลึกที่เกิดจากสันทรายใต้แม่น้ำปิงที่ชวนตื่นตาตื่นใจกันนะคะ สำหรับประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวงจังหวัดตากประจำปี 2565 วันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 ก็เป็นขบวนแห่พระประทีปพระราชทาน ซึ่งเป็นขบวนแห่อัญเชิญถ้วยพระราชทานขบวนแห่เรือกระทงสายทั้ง 8 สาย มีพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวง จังหวัดตาก ณ เวทีกลางน้ำ ระหว่างวันที่ 6-8 พฤศจิกายน 2565 มีพิธีขอขมาพระแม่คงคา ชมการแข่งขันการลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวง กาดถนนคนเดิน ตลาดวินเทจ กาดนั่งยอง ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ ลานอาหารปลอดภัยบริเวณด้านเหนือของอาคารกิตติคุณ ชมการแสดงดนตรีในสวนและกิจกรรมลานเยาวชน ลานคนสร้างสรรค์ ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ กิจกรรมสาธิตประดิษฐ์กระทงกะลา ฟรีนะคะ บริเวณด้านเหนือของอาคารกิตติคุณ กิจกรรมใส่บาตรพระอุปคุต น้ำมนต์จันเพ็ญวัดวาสะเดาะเคราะห์ การใส่บาตรเที่ยงคืนวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 และรวมทั้งกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจกันอีกมากมายค่ะ และสำหรับในปีนี้นะคะใครก็ตามที่จะเตรียมตัวไปงานลอยกระทงสายจังหวัดตากก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อออกนอกบ้านและปฏิบัติตามคำแนะนำของพื้นที่การจัดงานกันอย่างเคร่งครัดและเพียงเท่านี้ค่ะคุณก็จะร่วมสนุกกับกิจกรรมรื่นเริงต่างๆได้อย่างปลอดภัยค่ะ และเมื่อสักครู่ที่จบลงไปค่ะก็เป็นเรื่องราวพอสังเขปเกี่ยวกับการจัดงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวงจังหวัดตากประจำปี 2565 ซึ่งมีกิจกรรมระหว่างวันที่ 5-8 พฤศจิกายน ณ ริมสายธารลานกระทงสายเชิงสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีจังหวัดตากนะคะ โดยภายในงานประชาชนก็จะได้พบภาพกระทงกะลาจุดเทียนส่องสว่างเรียงทอดกันไปเป็นสายตามแนวร่องน้ำลึกที่เกิดจากสันทรายใต้แม่น้ำปิงตามธรรมชาติซึ่งถือว่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานของจังหวัดตากค่ะ สำหรับในช่วงต่อไปค่ะท่านจะได้ติดตาม Special Interview การให้สัมภาษณ์พิเศษนะคะของบุคคลพบกับท่านศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงศิราภรณ์ สวัสดิวรอดีตผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีโรงพยาบาลเด็กกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขและเป็นเลขาธิการมูลนิธิศูนย์นมแม่และเป็นที่ปรึกษาสวนเด็กโรงพยาบาลสุทธาเวชคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะหมอเอหรือว่าศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงศิราภรณ์ สวัสดิวรนะคะมาติดตามกันในช่วงต่อไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเจริญสุข
เพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะจริงๆต้องนัดจองคิวกันข้ามปีเลยดีกว่านะคิวคุณหมอนี่แน่นนะแม้ว่าจะเกษียณแล้วแต่ว่ายังเป็นที่ปรึกษาและก็ยังทำงานกันตลอดเวลานะคะมีผลงานมากมายจิรสุขแล้วก็ผู้สื่อข่าวหลายชีวิตทีเดียวนะคะยังประทับใจในบทบาทของมูลนิธิศูนย์นมแม่ด้วยนะไปกับนายแพทย์หลายท่านทีเดียวนะคะบนรถในวันนั้นยังเป็นภาพที่ติดตากันอยู่เลยนะคะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเนาะชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราได้เห็นคุณค่าของการที่เรามีโควิด
ค่ะ
แล้วเราก็เลยรู้ว่าเดิมเนี่ยบางทีเราทำงานมากนะเราลืมเลยว่าเวลาโรคภัยไข้เจ็บมาแบบเนี้ยแล้วโควิดนี่เข้ามาแบบไอ้ยาก็ยังไม่หายากใช่ไหมวัคซีนก็ไม่ได้กว่าจะมาก็เราก็สูญเสียเวลาไปพอสมควรเนี่ย
ค่ะ
เราเองเนี่ยแหละคือคนที่ต้องดูแลสุขภาพดีที่สุดทีนี้คำว่าดีที่สุดเนี่ยนะเราก็ต้องมีเวลาไงที่ตะกี้หมอบอกคุณเจริญสุขว่าเกษียณแล้วยังทำงานก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะตอนนี้ทำคือพยายามเอาประสบการณ์เนี่ยค่อยๆถ่ายเทแล้วก็ค่อยๆคุยกับน้องๆแลกเปลี่ยนกับน้องๆนะคะ
ค่ะ
แล้วเราเองเนี่ยต้องกลับมาดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่ที่สุขภาพแล้วก็ความมั่นคงความปลอดภัยในตัวเราแต่ละคนไม่มีเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ ถ้าถามว่าหลังจากออกรายการแล้วเป็นยังไงรู้สึกตัวเองให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ
อืม
อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น
คุณหมอทำอะไรนะคะเห็นพา ที่บ้านขอประทานโทษคุณแม่นะคะไปว่ายน้ำด้วยแล้วคุณหมอเองก็ออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ช่วงโควิดเนี่ยคือคุณแม่หมออายุ90กว่าปีละแล้วตอนนั้นเขามีปัญหาเข่าก็ไปที่สถาบันสิรินธรเพื่อการพัฒนาฟื้นฟูนะคะเราก็มีโปรแกรมต้องลงเดินในน้ำใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยหมอเอกก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะเพราะว่าคุณเจริญสุขเจ็บเข่าหรืออะไรพอไปเดินในน้ำเนี่ยนะมันเดินคล่องอ่ะ นะก็ทำไปต่อมาเขาก็ต้องปิดน้ำปิดสระน้ำเพราะว่าปัญหาโควิดใช่ไหม หมอก็เอ๊ะเอายังไงเพราะถ้าเกิดเราให้เวลามันผ่านไปเนี่ยกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุก็จะไม่มีการขับเคลื่อนก็มีโอกาสที่จะเจ็บมากขึ้นพอเจ็บมากขึ้นก็ไม่เดินไม่เดินก็คือติดเตียง ติดเตียงก็คือจะกินยังไงจะอึจะฉี่ยังไงใช่ไหม
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเนี่ยพาคุณแม่ไปที่สระน้ำข้างบ้านใกล้ๆบ้านนะคะ มันก็เป็นสระในคอนโดเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็เห็นภาพนะมันก็ทำได้นะเราไม่จำเป็นต้องพึ่งระบบราชการเพราะว่าในระบบเนี่ยมันเข้าถึงมันต้องมีขั้นมีตอนยากใช่ไหม
ค่ะ
เรามีสระอยู่ใกล้บ้านดูความปลอดภัยมีแม่บ้านคนหนึ่งที่อยู่กันมานานแล้วก็ตัวหมอเองหมอก็ลงสระกับคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
ก็เอาคุณแม่อายุ94ปีค่ะไปถึงแต่แรกคุณแม่ไม่ยอมค่ะไม่เอาแม่อยากจะอยู่แค่นี้แหละเดินวันนึงก็50 60 80 เมตรนะ
ค่ะ
พอเราค่อยๆชวนนะคะแล้วพาลงครั้งหนึ่งครั้งที่สองอยากมาเองเพราะเขารู้สึกว่าเขาดีขึ้นนะก็ทำแบบนี้ทำพาไปเดินแล้วก็พาไปเดินก็เดินแล้วก็เอามือเนี่ยนะคะขยับน้ำไปด้วยเพราะว่า กล้ามเนื้อเนี่ยมันมีทุกส่วนเลยตั้งแต่หัวจดเท้าใช่ไหมขาเนี่ยเราเดินได้ใช่ไหมแขนเราก็ต้องขยับนะคะปากก็ต้องพูดนะตัวก็ต้องเอียงเนี่ยคือกล้ามเนื้อมันต้องกระตุ้นทุกอันมันถึงได้เกิดความสมดุลในการเคลื่อนไหวก็เลยการลงน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่คนสูงอายุทำได้ดีมากนะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะใครมีผู้สูงอายุที่คุณพ่อคุณแม่ยังเดินได้เนี่ยพาท่านไปเดินในน้ำเนี่ยแล้วเราอยู่กับท่านนะคะท่านจะมีความมั่นใจแล้วเกิดความรู้สึกกำลังวังชามันกลับมา
ค่ะ ก็คือการ
<laughs> อันนี้ก็เป็นงานที่ทำค่ะ
ค่ะ พาผู้สูงอายุเดินลงน้ำนะคะก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีได้บริหารโดยเฉพาะเรื่องของข้อเข่าด้วยนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะดีมาก
แต่พอหน้าหนาว
อืม
ปุ๊บนะอย่างตอนนี้ถึงแม้พระอาทิตย์จะส่องสูงเนี่ยนะสระที่เป็นกลางแจ้งแบบนั้นนะน้ำมันก็เย็นจะเยือกนะอย่างเงี้ยเราก็จำเป็นต้องไปพึ่งระบบที่เขามีน้ำสระน้ำอุ่น
ค่ะ
ซึ่งหมอก็อยากให้ประเทศไทยนะมีสระแบบนี้ทั่วประเทศอ่ะเพราะว่าผู้สูงอายุขนาดนี้เนี่ย น่าสงสารจริงๆค่ะถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวนะ คือเพราะลูกๆก็ควรจะพาเคลื่อนไหวนะบางทีไม่รู้จะพาไปไหนอ่ะ
ค่ะ
เนาะเราก็ไม่มีเวลากันด้วยแต่ถ้าเราคิดในใจเสมอว่าอะไรที่พอเราทำได้นะเราทำเถอะนะคะ ตอนช่วงหน้าร้อนนะไปเลยสระข้างบ้านไอ้ช่วงหน้าหนาวก็ต้องไปหาสระที่อุ่นๆให้คุณแม่ลง นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักมากน่ารักมากค่ะหนูเห็นคุณหมอทำอยู่สม่ำเสมอนะคะแล้วก็พี่แอ้ด้วยนะคะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะคุณหมอคะขออนุญาตเรียนถามว่าการที่เราเป็นหมอเป็นแพทย์นะคะบทบาทของหมอนั้นมีบทบาทโดยตรงในเรื่องของการรักษาและการส่งเสริมสุขภาพที่เราเรียกกันเป็นภาษาอังกฤษกันว่าเป็น fundamental
อ๋อ
ในการก้าวต่อสุขภาพและความมั่นคงปลอดภัยไม่เกิดอะไรก็ไปต่อไม่ได้ผู้ใหญ่
อ๋อ อ๋อ
อาชีพก็ไม่ได้ในเด็กพัฒนาการก็ไม่ไปต่อแล้วจะขยับการสร้างต้นทุนเด็กภาพของประเทศบ้านนอกพ่อแม่ไม่อยู่เด็กจะอยู่กับมือถืออยู่กับอุปกรณ์ไอทีแบบนี้ก็อยากจะขอมุมมองในฐานะที่เป็นคุณหมอเด็กด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อค่ะคืออย่างนี้ค่ะคือหมอได้รับเชิญจากคุณเจรสุขใช่ไหมแล้วคุณเจรสุขก็ถามว่าหมอมีบทบาทยังไง หมอก็มานั่งคิดนะบทบาทของแพทย์เนี่ยโดยทั่วไปคือการรักษาโรคถูกไหม
ใช่ค่ะ
นะแล้วเราก็จะมีประเด็นป้องกันโรคประเด็นสร้างเสริมสุขภาพฟื้นฟูสุขภาพอยู่ด้วยนะแต่ความเด่นของแพทย์ทั้งหลายที่เราอยู่รู้ในสังคมก็คือแพทย์รักษาโรคหัวใจได้โรคตับโรคปอดนะแต่จริงๆแล้วแพทย์เนี่ยปัจจุบันแพทย์หลายท่านเราก็จะมีบทบาทในการส่งเสริมสุขภาพนะแล้วก็การป้องกันกับการฟื้นฟูมากขึ้น
ค่ะ
ทีนี้ไอ้การทำเรื่องสุขภาพต้องฟื้นฟูส่งเสริมป้องกันเนี่ยมันทำไปทำไม คุณเจรสุลองคิดดูนะผู้ใหญ่เนี่ยนะทุกอาชีพเนี่ยถ้าเมื่อไหร่สุขภาพไม่ดี นะเช่นเป็นโรคปอดสูบบุหรี่สมมตินะก็ต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหมไปหาหมอนี่กว่าจะไปก็คือไปทำบัตรไปทำคิวไปนั่งคอยไปเอายาถ้ามีภาครัฐก็อาจต้องช้าหน่อยเพราะว่าคนเยอะถ้าไปเอกชนก็จะเร็วหน่อยคนน้อยแต่เสียเงินเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นระบบการที่เราเวลาเราป่วยเนี่ยเราจะเสียเวลากับมันมากเลย ดังนั้นสุขภาพเนี่ยนะถ้ามันไม่ดีสักอย่างเนี่ยมันจะก้าวต่อการไปทำอาชีพอะไร อะไรเนี่ยมันยากไปหมดเลย แล้วพอสุขภาพไม่ดีความรู้สึกมั่นคงในจิตใจเรามันก็เสียไปด้วยนะ
ค่ะ
เรารู้ใช่ไหมคะว่าใจเนี่ยมันสำคัญกว่ากายอีกนะอันนี้คุณจุดสุขเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะ
ใจถ้าใจมันไม่สู้สักอย่างมันก็ไปไหนไม่รอดแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันมีสุขภาพไม่ดีมันกระทบต่อความรู้สึกมั่นคงในจิตใจและถ้าเกิดว่าสิ่งแวดล้อมตัวของเราเนี่ยมันอยู่ในท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัยเนาะเหมือนมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านเชี่ยวช้าทุกวันนี้เสียงดังทำนู่นทำนี่มันเป็นสิ่งเราที่เกิดความรู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สองเรื่องนี้เป็นฐานสำคัญที่สุดเลยในการที่คุณเจอสุขจะชวนให้คนทำอาชีพนู้นอาชีพนี้อะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้ถามว่าหมอเป็นหมอเด็กใช่ไหม เกษียณแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งว่าเราจะทำยังไงให้ มันมีความมีสุขภาพและความมั่นคงปลอดภัยตั้งแต่วัยเด็ก
ค่ะ
ทำไมตั้งแต่วัยเด็กเพราะว่าพอเรามองย้อนหลังนะสมมุติว่าคนรุ่นหมอเนี่ยเกิดประมาณ 490 2500เนี่ยนะก็โตมา60กว่าปีใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เห็นลูกเห็นหลานใช่ไหมเราก็เห็นภาพว่าก็มีลูกหลานหลายคนที่เจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บโรคที่เรียกว่ากลุ่ม NCD
ค่ะ
คุณจะสูงได้ออกนะโรคหัวใจโรคตับโรคไตโรคสมองทั้งหลายเนี่ยนะคะที่เกิดจากพฤติกรรมแล้วก็เราจะเห็นหลายคนที่มีปัญหาทางด้านจิตนะคะมีพฤติกรรมเรื่องของการหย่าร้างเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการฆ่ากันแล้วก็มีการฆ่าตัวตายเยอะขึ้นแล้วก็มีการพฤติกรรมแปลกๆเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้นะถ้ามองย้อนหลังกลับไปเนี่ยการปลูกฝังให้ดีตั้งแต่เล็กๆเนี่ยนะ มันมีผลต่อบุคลิกภาพต่อวิถีชีวิตต่อวิธีคิดวิธีทำของคนน่ะ ถึงแม้มันจะไม่ใช่ทั้งหมดนะแต่มันเป็นส่วนสำคัญน่ะหมอก็เลย ไปให้ความสำคัญกับการที่จะช่วยในกระบวนการเลี้ยงดูเด็กที่ ต่ำกว่าเด็กเล็กๆกันนะคะโดยหมอเน้นโดยเฉพาะเด็กต่ำกว่า3ปีเพราะเป็นเด็กที่ชีวิตจริงน่าสงสารมากเพราะแม่ต้องทำงานกรุงเทพไม่อยู่ใช่ไหมเพราะเอิญที่คณะแพทย์ที่มหาสารคามเนี่ย เราลงชุมชนก็จะเห็นว่าเด็กก็ต้องอยู่กับปู่ย่าตายายอยู่กับพวกพี่ป้าน้าอาซึ่งเขาก็รักนะคะ
ค่ะ
แต่เขาก็ไม่รู้จะทำไงกับหลานอ่ะเพราะว่าเขาก็ทำงานเขาก็ไม่มีเวลาเขาก็ให้มือถือนะเด็กก็จะอยู่กับมือถือซึ่งเด็กกลุ่มนี้ถ้าเราไม่ได้มีการปลูกฝังดูแลให้ดีเนี่ยเราก็เหมือนกับเราขาดโอกาสที่จะเอาต้นทุนดีๆไปใส่ตัวเขาอ่ะเขาจะได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพมีทักษะความสามารถ นี่คืองานที่อยากจะทำและอยากจะชวนพวกเราที่ฟังรายการอยู่นะคะ
อืม
เป็นเรื่องสำคัญจริงๆเพราะว่าไอ้ต่ำกว่า3ปีนี่นะเรามักจะจำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณเจริญสุขจำอะไรไม่ได้แต่ว่าพฤติกรรมหรือสิ่งที่คุณเจริญสุขเห็นได้กระทบได้สัมผัสได้ร้องไห้ได้หัวเราะเนี่ยนะ
ค่ะ
มันไม่ได้หายไปไหนนะมันก็ยังอยู่ในสมองนี่แหละมันซ่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แหละแต่พอเราโตขึ้นนี่นะไอ้ความรู้สึกลึกๆพวกนั้นมันจะมาตัวฉุดเราอ่ะ
ค่ะ
เช่นคุณจิรสุขอยากจะลงทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
อืม
คุณจิรสุขก็เฮ้ยไม่เอานะมันไม่ใช่มันไม่ปลอดภัยมันไม่ดี
ค่ะ
มันจะเป็นตัวจิ้งจิ้งจิ้งอยู่ในหัวเพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการเลี้ยงดูในช่วงเล็กๆเนี่ยทำยังไงจะให้เขามี ความมั่นคงทางจิตใจนะทำให้เขามีความรู้สึกกล้าทำให้ความรู้สึกไม่กลัวที่จะถูกวิจารณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันมีกระบวนการเลี้ยงดูที่สามารถจะปลูกฝังรากความคิดรากวิธีคิดเนี่ยตั้งแต่เด็กได้และมีการศึกษา การศึกษายืนยันแล้วว่า มันมีผลทั้งด้านเขาเรียกว่านะการคุ้มทุนอ่ะถ้าเกิดรัฐบาลลงทุนตรงนี้เยอะๆนะ
ค่ะ
พอโตขึ้นอายุ 20-30 ปีเนี่ยปรากฏว่าคนพวกนี้จะมีคุณภาพ
ค่ะ
และทำให้ประเทศเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น
อืม
Return of เขาเรียกว่า Return of Investment การคุ้มทุนนะคะน่าจะประมาณ 13-15% เนี่ยคือมันเป็นดอกเบี้ยกลับคืนมาแต่มันไม่ได้ได้ปุ๊บปั๊บไงลงทุน3ปีไม่ได้คืนมาปีต่อไปใช่ไหมมันลงทุนระยะยาวแต่พอคำนวณทางด้านเศรษฐกิจแล้วเนี่ยรัฐบาลจะได้คืนมาสูงมาก 13-15% ราวๆเนี่ย
อืมค่ะ
นะคะอันนี้คือความสำคัญของเด็กต่ำกว่า3ปีและไม่ใช่แค่เศรษฐกิจนะโอกาสการเกิดโรคในกลุ่ม NCD เนี่ยในกลุ่มเด็กที่ได้รับการดูแลสุขภาพดีๆการปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพที่ดีเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสเป็นโรคในกลุ่มของ
ค่ะ
NCD เนี่ยน้อยลง
ค่ะ
NCD คือโรคที่เกิดจากพฤติกรรมนะวิถีชีวิตอันนี้คุณจิรสุขเข้าใจใช่ไหมคะ NCD
ค่ะ ค่ะ
นะคะ Non-communicable disease หรือโรคที่เกิดจาก วิถีชีวิตนะคะนอนอะไรนะไม่ออกกำลังกายกินเยอะนะไม่ยอมใช้อาหารที่เสี่ยงมะเร็งสูบบุหรี่เหล้ามากอะไรพวกนี้นะคะมันมีผลกระทบกับสุขภาพนะคะแล้วก็ก่อให้เกิดโรคกลุ่มที่เรียกว่าโรค NCD ค่ะ ประมาณนี้ที่หมอคิดว่าอยากจะช่วยค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็มีความสำคัญมากทีเดียวนะคะมันเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของเรานะคะ จากอาหารการกินและการปลูกฝังแต่อันนี้ว่าถ้าเกิดว่าตอนเด็กบางครอบครัวอาจจะไม่ได้ปลูกฝังมาอย่างที่คุณหมอว่าเนี่ยถ้าเรามาทำตอนโตเนี่ยมันก็จะมีผลต่างกันใช่ไหมคะถ้าพูดถึง
ใช่ มันทำได้แต่มันยากกว่า
มันยากกว่าเนาะ
เหมือนอย่างสมมติ
อืม
เด็กยุคนี้นะเราจะเป็นเด็กเขาเรียกว่าเด็กศตวรรษที่21ใช่ป่ะ
ค่ะ
ซึ่งศตวรรษเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเยอะมากเพราะว่าเทคโนโลยีมาเร็วเปลี่ยนแปลงเร็วใช่ไหม มัน จะมีหุ่นยนต์ทำหน้าที่แทนคนได้ขณะเดียวกันมันก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บประหลาดๆโผล่มาเป็นระยะแล้วก็จะมีปัญหาโลกร้อนเพราะฉะนั้นเด็กในยุคหน้าเนี่ยมันต้องมีทักษะความสามารถเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถามว่าถ้าเราไม่ปลูกฝังทักษะความสามารถของเด็ก ที่จะอยู่ในศตวรรษเนี่ยเขามีการวิจัยโดยสภาเศรษฐกิจโลกแล้วนะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าสภาเศรษฐกิจโลกฟอรัมนะคะเขาก็พบว่ามันจะมีอยู่3เรื่องนะที่ต้องปลูกฝังนะคนที่จะอยู่ยุคนี้อันที่1คุณต้องมีทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิตก็คือพื้นฐานเรื่องของการเรียนรู้เรื่องคณิตศาสตร์เรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของการอ่านหนังสือต้องทำได้นะคุณต้องมีทักษะเรื่องของ IT เหมือนกับเราตื่นขึ้นมาจะหุงข้าวกินใช่ไหมไปตลาดซื้อของหรือว่าไปธนาคารจ่ายเงินเนี่ยอันนี้เป็นความรู้พื้นฐานสำหรับคนทั่วไปต้องมีแต่พออยู่ในยุค2021เนี่ยต้องบวกมีทักษะความสามารถในการแก้ไขปัญหายุ่งยากซับซ้อน
ค่ะ อืม
เพราะมันจะเกิดปัญหายุ่งยากซับซ้อนแน่ๆใช่ไหมโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากจากสมัยเราอะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมี
ค่ะ ค่ะ
4C 4C นะคะก็คือเรื่องของอันที่หนึ่งมีความคิดความสามารถในการคิดวิเคราะห์ก็คือไอ้ critical thinking ใช่ไหมอันที่สองก็คือมีความสามารถในการสื่อสาร communication ตอนนี้เรามีความสามารถในการสื่อสารเยอะมากในโซเชียลมีเดียแต่ว่าเราอาจจะได้เรื่องการคิดวิเคราะห์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวหมอจะมีข้อมูลให้ดูว่าคนไทยเราดูตัวเลขรวมๆแล้วความคิดวิเคราะห์เรายังน้อยบางทีเราก็เชื่ออะไรง่ายๆนะคะ
อืมค่ะ
อันที่สามก็คือเรื่องของมีเขาเรียกว่ามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ creative ปีที่สามเนาะและอันที่สี่เนี่ยต้องมีการทำงานเป็นทีม รับรองยุคหน้าคนเดียวโดเดเก่งคนเดียวไม่มีทางหรอกต้องช่วยกันคิดมองกันหลายมุมงานถึงจะแก้ปัญหาโลกซับซ้อนได้อันนี้เป็นทักษะอันที่สองสำหรับคนที่อยู่ในยุคนี้นะ และอันที่สามเนี่ยมันต้องทำให้คนยุคนี้นะฉันอยากทำอ่ะฉันอยากรู้อ่ะฉันมั่นใจว่าฉันทำได้และฉันจะพยายามทำให้สำเร็จ คือการสร้างให้คนเนี่ยมีความพยายามมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีบุคลิกภาพมีที่จะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ยก็เป็นทักษะสำคัญ
ค่ะ
บางทีเรารู้ว่าต้องมี 4C นะต้องรู้เรื่องธนาคารเรื่องไอทีเรื่องอะไรต่างๆแต่เราไม่ได้มีความพยายามนอนอยู่เฉยๆก็มีข้าวกินไปวันๆก็ไม่มีทางที่อยู่ได้ในยุคหน้าคำว่าอยู่ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่อย่างไม่มีความสุขอ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้เราอยากให้ผู้ใหญ่เกิดใช่ไหม
ค่ะ
มาเกิดตอนผู้ใหญ่เนี่ยมันยากไปปลูกฝังฐานให้ดีๆตั้งแต่ต่ำกว่า3ปีเนี่ย โตขึ้นมันจะง่ายขึ้นเอาตัวอย่างเช่นนะตัวอย่างเช่นถ้าสมมติตอนเด็กๆเนี่ย เราปลูกฝังให้เด็กเขาช่วยตัวเองเป็น นะ แต่ถ้าเขาถึงในวัยที่เขากินข้าวเองได้ให้เขากินเองไม่ต้องตามป้อนเขาจะรู้สึกภูมิใจว่าเขาจัดการตัวเองได้
ค่ะ
พอถึงวัยที่เขาจะมีกำลังกล้ามเนื้อดีเขาต้องปีนป่ายนะให้เขาปีนป่ายอย่าไปห้ามว่าไม่เอาลูกเดี๋ยวตกไม่เอาลูกเดี๋ยวล้มไม่เอาลูกเดี๋ยวแขนหักเนาะ
อืม
อยู่ในสายตาเราต่ำกว่า3ปีเราแบบคว้าถึงใช่ไหมให้เขาพยายามให้เขาลองนะถ้าเราหรือว่าในต่ำกว่า3ปีเนี่ยเราภาษาสมมติเราพูดภาษาจีนได้ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็พูดภาษาจีนกับลูกด้วยภาษาไทยด้วยลูกก็ได้ภาษามาเขาเรียกว่าการสร้างภาษาในเด็กเนี่ย มันง่ายมากกว่าการมาสร้างภาษาตอนโตอ่ะ
ค่ะ
คุณจะสุเห็นด้วยป่ะ
เห็นด้วย
ตอนโตเรียนเกือบตายแต่เสียเงินไม่รู้กี่คอร์สแล้วยังกระด้องกระแดง
<laughs>
เขาฟังก็ไม่รู้สักทีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ถ้าเราไปปลูกฝังสมมุติพวกนี้นะคะตั้งแต่เด็กเนี่ยโอ้โหประเทศไทยมีต้นทุนคนที่พร้อมจะพัฒนา
ค่ะ ค่ะ อืม
ได้เร็วมากเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นหมอก็เลยบอกว่างานที่หมอทำตอนนี้ก็คือกำลังจะไปช่วยคณะแพทย์ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะเราทำงานกันเป็นทีมหลายคนผู้เกษียณทั้งหลายกับทีมของคณะแพทย์ เราก็ไปทำพัฒนาเขาเรียกว่าสถานพัฒนาเด็กหรือคือ day care เนี่ยแหละค่ะของเด็กต่ำกว่า3ปี
อืม
นะคะ
น่าสนใจ
ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยค่ะ
น่าสนใจมาก
เพราะว่าเราเป็น มันเป็นคณะแพทย์ไงคะ
ค่ะ
คณะแพทย์ก็จะได้เผยแพร่สร้างบัณฑิตพันธุ์ใหม่อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของท่านอธิการบดีในสมัยนั้นนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เป็นงานที่กำลังท้าทายทำอยู่ขณะนี้ค่ะ
และเมื่อสักครู่ที่จบลงไปค่ะเป็นการให้สัมภาษณ์พิเศษของบุคคลโดยได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงศิราภรณ์ สวัสดิวรหรือว่าคุณหมอเอ ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีโรงพยาบาลเด็กกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขและเป็นเลขาธิการมูลนิธิศูนย์นมแม่ และเป็นที่ปรึกษาสวนเด็กโรงพยาบาลสุทธาเวชคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ และสำหรับในวันนี้เวลาของทางรายการของเรามาถึงช่วงสุดท้ายกันอีกแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในการต่อไปในรายการรอบบ้านเรา Talk of the Town คุยกันสนั่นเมืองนะคะถึงคลื่น FM 89.5 MHz สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีกันค่ะ